กล้องตามมาเร็วค่ะ วิ่ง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  ขอถามหน่อยค่ะคุณคิดว่าปลิงเกิดมาทำไมคะ
กลับมาแล้วครับ
นี่ฉันเอง
คุณกำลังมองหาตัวผมอยู่หรือเปล่าอะฮะ
สวัสดีจ้า
เกิดมาไมศาสตร์ ซีซั่นสอง
ถ้าถามว่าปลิงเกิดมาทำไมต้องเท้าความไปก่อนว่าทำไมมันถึงเกิดมาเพราะเดิมทีเนี่ยบรรพบุรุษของปลิงมันก็คือตัวแม่เพรียงที่ว่ายอยู่ในทะเลแม่เพรียงเนี่ยตัวหนึ่งที่ว่ายเข้ามาในแหล่งน้ำจืดนะครับแล้วก็วิวัฒนาการกลายมาเป็นกลุ่มไส้เดือนน้ำในในช่วงยุคแรกๆไส้เดือนน้ำส่วนหนึ่งวิวัฒนาการขึ้นไปอยู่บนบกพวกนี้เดินมากินพวกตะกอนกินอาหารแต่ว่าในบางครั้งตะกอนอาหารมันไม่เพียงพอครับมันก็เลยจำเป็นต้องหาแหล่งอาหารใหม่เช่นปลาพวกปูพวกนี้มันยังไม่เรียกว่าปลิงที่แท้จริงนะครับมันยังเป็นบรรพบุรุษของปลิงอยู่พวกนี้ก็เริ่มไปกินพวกเลือดปูเลือดปลาก่อนที่สุดท้ายเนี่ยมันจะพัฒนากลายมาเป็นปลิงในยุคปัจจุบันเนี่ยครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าพวกฉันเบื่อแล้วกับการกินตะกอนไปหาอะไรใหม่ๆอย่างการกินเลือดดีกว่านี่แหละเส้นทางของวิวัฒนาการของการปรับตัวเพื่ออยู่รอดที่ช่วยตอบคำถามว่าทำไมพวกฉันถึงเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะจ๊ะ
ปลิงก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในไฟลัมแอนนาลิดาถ้าพูดง่ายๆชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าเป็นหนอนปล้องค่ะแต่ว่าปลิงเนี่ยจะอยู่เป็นตระกูลใกล้ๆกับไส้เดือนดินแต่ว่าต่างกันตรงที่ปลิงเนี่ยจะมีปล้องคงที่คือสามสิบสี่ปล้องก็จะมีส่วนที่เป็นแว่นดูดให้เห็นชัดเจนที่อยู่ทางด้านหน้าแล้วก็มีอันใหญ่ๆอยู่ทางด้านท้ายอีกหนึ่งอันค่ะ ปลิงที่สามารถพบได้ก็จะมีอยู่ในหลายแหล่งด้วยกันแต่ที่เจอเยอะที่สุดก็คือในน้ำจืดค่ะแล้วก็ในทะเลก็พบบ้างปลิงทะเลที่รับประทานกันแต่ว่าก็จะเป็นปลิงทะเลคนละกลุ่มกับปลิงควายอะไรเงี้ยก็จะอยู่คนละกลุ่มกันปลิงที่เราเจอกันมากๆส่วนใหญ่จะเป็นปลิงควายปลิงเข็มแล้วก็ที่กลุ่มวิจัยที่เราทำอยู่ก็จะเป็นในกลุ่มของปลิงเต่าค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะปลิงควายปลิงเข็มหรือปลิงเต่าเท่านั้นนะยังมีปลิงกินหอยจระเข้ปลาหรือแม้กระทั่งในนกโอ้ เกาะติดเขาไปทั่วเลย แล้วเธอเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าปลิงกับทากเป็นญาติกันหรือเปล่าเพราะเราก็ต่างเป็นปรสิตดูดเลือดสิ่งมีชีวิตเหมือนเหมือนกัน
ก็เป็นคนละชนิดกันค่ะ แต่ว่าอยู่ในอันดับเดียวกัน คืออยู่ใน สายของ taxonomy เดียวกัน ซึ่งจริงแล้วทากก็คือสมาชิกหนึ่งของกลุ่มปลิง ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ทากเราจะเรียกเป็น land leech ซึ่งก็คือปลิงที่อยู่บนบกนั่นเองค่ะ ส่วนปลิงที่อยู่ในน้ำเราก็เรียกเป็นปลิงอยู่แล้วค่ะ ก็มีลักษณะที่เหมือนเหมือนกันตรงที่มีส่วนของแว่นดูด มีส่วนของซักเกอร์อะไรที่เหมือนเหมือนกัน มีจำนวนปล้องที่เป็น สามสิบสี่ ปล้องคงที่เหมือนกันค่ะ
เข้าใจง่ายๆนะจ๊ะว่าทากก็คือปลิงที่อยู่บนบกเป็นปรสิตคนละชนิดนะแต่อยู่ในอันดับเดียวกันนั่นเองนอกจากนั้นฉันยังมีผองเพื่อนอีกมากมายหลายตัวที่อยากจะแนะนำให้พวกเธอได้รู้จักกันเอาไว้ เธอรู้ไหมว่าปลิงทะเลน่ะได้ชื่อว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นใต้ทะเลก็เพราะว่าพวกมันกลืนทรายเข้าไปแล้วดูดซึมพวกสารอินทรีย์และแบคทีเรียไว้ก่อนที่จะถ่ายออกมาเป็นทรายที่สะอาดกว่าเดิมแถมยังช่วยพลิกทรายสร้างความพรุนและเพิ่มออกซิเจนในพื้นที่ทะเลได้อีกไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ
ปลิงทะเลกับปลิงน้ำจืดก็คือปลิงที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพียงแต่ว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่าง ก็เหมือนกับทากที่อยู่บนบก มีปลิงที่อยู่ในน้ำจืด แล้วก็จะมีปลิงที่อยู่ในทะเลค่ะ
คนไทยมักจะคุ้นเคยกับปลิงควายที่เกาะและดูดเลือดวัวควายที่นอนแช่แอ่งโคลนหรือหนองน้ำเลยเหมาเอาว่าปลิงเข็มที่ตัวเล็กๆก็คือลูกปลิงควายนั่นเองอ่ะปลิงเข็มไม่ได้โตขึ้นมาเป็นปลิงควายนะจ๊ะเรื่องนี้เนี่ยมีคำยืนยันจ้ะ
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าปลิงเข็มเป็นลูกปลิงควายแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยครับจริงๆมันไม่ใช่ว่าตัวมันเล็กเหมือนเข็มนะครับแต่ว่ามันมีงวง ที่ออกมาจากช่องปากของมันเนี่ยที่เหมือนเข็มเนื่องจากว่าปลายของงวงครับจะมีลักษณะเป็นเหมือนเข็มเล็กๆๆๆหลายหลายชิ้น เพื่อที่จะใช้ในการเจาะแล้วก็ดูดเลือดนะครับเราเลยเรียกมันว่าปลิงเข็มถ้าดูไซส์นะครับ ปลิงเข็มมันจะเล็กกว่ามากเลยนะครับแต่ว่าปลิงควายตัวจะใหญ่มากแม้ลูกปลิงควายที่เพิ่งออกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัวใหญ่กว่าปลิงเข็ม
ดูเธอจะรู้จักปลิงอย่างพวกฉันเป็นอย่างดีเลยนะ ได้ข่าวว่านอกจากจะศึกษาวิจัยพวกเราแล้ว แล้วเธอยังค้นพบเพื่อนปลิงชนิดใหม่ๆในประเทศไทยอีกด้วย ไหนเล่าให้ฟังสิ
ก็จะมีเป็นตัวสยามเมนซิสค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเคยมีรายงานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด แล้วค่ะ เป็นพวกคณะสำรวจเนี้ยเข้ามาในประเทศไทยค่ะ เป็นต่างชาติเนาะ
ปลิงจะแบ่งเป็นสองประเภทครับปลิงมีฟันกับปลิงไม่มีฟัน ปลิงควายทั่วไปเนี่ยมีฟันที่ใช้ในการขูดผิวแล้วก็ดูดเลือดนะครับส่วนปลิงที่ไม่มีฟันเนี่ยเขาจะมีงวงที่ไว้ใช้ในการเจาะทะลุผิวหนังเพื่อดูดเลือดทีนี้เนี่ยปลิงสยามเอนซิสเนี่ยหรือชื่อเดิมก็คือ Placobdelloides siamensis หรือ นักวิจัยต่างชาติเขาตั้งชื่อให้ว่าปลิงโล่สยามครับเป็นปลิงที่พบได้เยอะมากๆทั่วไทยนะครับตั้งแต่เหนือจรดใต้นะฮะโดยมักจะพบในเต่า เป็นหลักนะครับอย่างเต่าที่ในมหาลัยนะครับก็จะเจอบ่อยมากจับกี่ครั้งกี่ครั้งก็จะมีปลิงสยามออกมาตลอดใช่ไหมฮะ
อืม
อ่าแล้วนอกจากนั้นก็คือสิ่งที่เจอบ่อยๆอีกก็คือเวลาไปเจอแม่ค้าที่เขาขายเต่าเพื่อนำไปปล่อยอย่างเงี้ย ก็มักจะมีปลิงสยามเนี่ยครับติดมาด้วยตลอดเนี่ยครับก็เป็นเป็นที่มาว่าทำไมเราจึงเจอตัวเนี้ยบ่อยมาก
จริงๆเราเอากลับมาเลี้ยงที่แลบด้วยค่ะ แล้วก็ดูว่าเขามีพฤติกรรมยังไงเวลาอยู่ในน้ำ
อือฮึ
ซึ่งปลิงกลุ่มนี้ค่ะ จะพิเศษกว่าพวกปลิงควาย ก็คือปลิงควายเขาจะวางไข่ตามพื้นดินเนาะ แล้วก็ตัวแม่พ่อแม่เขาเนี่ย
อืม
ก็ไป แต่พวกกลุ่มของปลิงตัวเล็กๆ แบบปลิงน้ำจืดอะไรพวกนี้ค่ะ เขาจะมีพฤติกรรมการเลี้ยงลูกด้วย ก็คือเขาจะเอาลูกแปะเอาไว้ที่ใต้ท้องตัวเอง แล้วก็เลี้ยงจนกว่าลูกมันจะฟักออกจากไข่อยู่ประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่
จนกว่าจะโตพอ
<laughs> กำลังสนุกเลยจ้า เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ปลิงอาจารย์ประภัยศิริเนาะที่เจอในสวนยาง จริงๆเป็นบ่อน้ำในสวนยางที่บ้านอาจารย์ไผ่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมกลับบ้านผมก็อ่ะโอเคในสวนหลังบ้านในสวนยางตามร่องยางครับก็จะมีเต่าแล้วก็มีปลิงเกาะอยู่ก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะมันคือปลิงโลสยามตัวเดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราดูด้วยตาเปล่าเนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเนื่องจากปลิงมันมีขนาดเล็กใช่ไหมครับแต่ว่าพอเอากลับมาที่มหาลัยแล้วมาดูใต้กล้องเนี่ยเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันมากแล้วก็มาแล้วก็เซตตู้เลี้ยงเหมือนปกติเหมือนที่เลี้ยงกับปลิงสยามคือเซตตู้ปลาใส่ออกซิเจน แต่ว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นก็คือ เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันไม่ชอบออกซิเจนครับเพราะพอเราใส่ลงไปปุ๊บใส่ออกเข้าไป มันคลานหนีออกนอกตู้แล้วก็ทยอยตายครับแล้วเราถึงเพิ่งมาพบว่าปลิง อาจารย์ประไพศิริที่เราพบเนี่ยเป็นปลิงที่ชอบอยู่ในพื้นที่น้ำขังที่ มีออกซิเจนต่ำ อย่างแรกเลยเราพบว่าปลิงในกลุ่มไม่มีฟันนะครับในไทยเราไม่ได้มีชนิดเดียวปลิงอาจารย์ประไพศิริเป็นชนิดที่สองที่เราพบในไทยนะครับแล้วก็ค้นพบว่าปลิงที่เราเจอมันมี condition ที่อยู่อาศัยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อย่างปลิงสยามชอบออกซิเจน
ออกซิเจนสูงสูง
ปลิงอาจารย์ประไพศิริไม่ชอบนะครับแล้วทีนี้มันก็จะโยงกลับไปถึง host หรือเจ้าบ้านของมันที่เป็นกลุ่มเต่า ก็พบว่ามันก็เกาะติดกับเต่าต่างชนิดกัน นะครับทำให้เวลาเราจำแนกเบื้องต้นเนี่ยการใช้เต่าในการจำแนกก็สามารถทำได้นะครับ
เห็นว่าไปเจอปลิงที่เกาะอยู่บนเต่าน้ำบอร์เนียวด้วยนี่นา
อ่า
ค่ะเป็นอ่าอันนี้ตั้งชื่อให้ว่าปลิงตรีศูลค่ะเพราะว่าตรงตัวแขนงลำไส้ของปลิงอะค่ะปกติเขาจะแตกแขนงอยู่แล้วเจ้าปลิงที่เจอเนี่ยค่ะลำไส้ของเขาจะแตกแขนงออกมาเป็นแบบสามแขนงเหมือนตรีศูลแล้วก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเป็นปลิงตรีศูลค่ะ
อือฮึ ใช่
ซึ่งตัวนี้ไปเจอเกาะอยู่ที่เต่าน้ำบอร์เนียวซึ่งน้องเป็นสัตว์ที่อยู่ในสวนสัตว์โคราชค่ะเราก็เลยทำเรื่องขอเข้าไปทำการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอุปสรรคจริงๆก็คือน้องตัวใหญ่มากเป็นร้อยโลก็คือ
ใช่ อือฮึ
อุ้มขึ้นมาแล้วเราก็ค่อยเข้าไปเก็บตัวปลิงที่อยู่ใต้ท้อง
อืม
ฉันก็ภูมิใจอยู่หรอกนะที่มีคนสนใจศึกษาในตัวพวกฉันกันขนาดนี้ถามจริงเธอไม่กลัวปลิงเหมือนกับที่คนอื่นๆเขากลัวกันบ้างเหรอ
ไม่เคยกลัวเลยค่ะรู้สึกว่าชอบค่ะตัวเขามันน่ารักอะเป็นแบบความส่วนตัวเราอะอืมพวกพยาธิอะไรก็น่ารักอยู่แล้วเรามองเขาว่าน่ารักก็เลย
อืม
ไม่ได้กลัวกล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ
ส่วนสำหรับผมก็ มันมันเป็นสิ่งที่คนทำงานกับสัตว์ป่าเจอบ่อยๆอยู่แล้วครับทั้งตัวสัตว์ป่าทั้งตัวปรสิตสัตว์ป่ามันก็เลยเฉยๆกับมันซะมากกว่า
เออแสดงว่าพวกเธอก็ไม่เคยโดนฉันดูดเลือดเลยสิ
เคยค่ะเคย
ครับต้องบอกว่าไม่รู้สึกมากกว่าใช่เพราะว่าเวลามันดูดเนี่ยโอเคแหละมันปล่อยน้ำลายที่มียาชาออกมา
ใช่ใช่ อือหือ
ดังนั้นถ้าเราไม่เห็นเราจะไม่รู้เลยว่ามีปลิงเกาะ
มันเป็นความสามารถพิเศษของปลิงนะจ๊ะ พวกเธออาจจะเจ็บจี๊ดๆแป๊บเดียว ระหว่างที่ฉันสามารถดูดเลือดในปริมาณมากกว่าน้ำหนักตัวเองถึงสิบเท่า แต่เอาจริงๆ มันก็ไม่ได้เยอะนะ แล้วกว่าจะล่าเหยื่ออีกครั้งก็ใช้เวลานานเป็นเดือนๆเลย เคยมีรายงานว่าปลิงดูดเลือดครั้งเดียวสามารถอยู่ได้นานถึงหนึ่งปี กินครั้งเดียวคุ้มไปนานเลยจ้ะ
สมัยก่อนมันเริ่มจากชาวบ้านนะครับคือมีอาการเจ็บป่วยเช่นกลุ่มฝีหรือกลุ่มการเกร็งของกล้ามเนื้อและโดนลงนานะถูกปลิงดูดแล้วมีภาวะความเมื่อยขบหรือว่าความเกร็งปวดกล้ามเนื้อมันคลายต่อมาปุ๊บเขาก็เลยสังเกตเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นจากชาวนาที่ทำว่าใช้โดนปลิงดูดเลือดแล้วทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว แล้วก็มีการจดบันทึกไว้ทางการแพทย์นะแล้วต่อมาก็มีงานวิจัยต่างๆที่ว่าทั้งไทยทั้งเทศนะครับเช่นประเทศอินเดียประเทศจีนหรือฝั่งยุโรปก็ใช้ปลิงในการรักษา การวางปลิงก็คือกระบวนการการรักษาโดยการใช้ปลิงนะครับผลประโยชน์จากน้ำลายปลิงในการรักษานะ คือมันจะมีใช้คำว่าปล่อยปลิงนะครับปล่อยปลิงก็คือปล่อยให้ปลิงดูดเลือดในตำแหน่งจุดที่เขากำหนดไว้ในการรักษาโรคนั้นๆครับ ในการวางนี่วางต้นคอนะครับปลายสะบักบนหนึ่งตัวปลายสะบักล่างหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่อยู่แนวกล้ามเนื้อด้านข้างนะครับ รอยโรคนะครับถ้าเกิดมันใหญ่มากก็จะประเมินว่าสมมติตำแหน่งใหญ่มากเนี่ยเราจะใช้ตัวเล็กๆเนี่ยหลายๆตัวก็ไม่ใช่ที่เนาะเราก็จะใช้ตัวใหญ่ๆแล้วดูปริมาณของกำหนดว่ามันตำแหน่งที่มันดูดเนี่ยมันสามารถปล่อยน้ำลายได้อยู่ประมาณกี่ซีซีหรือดูดเลือดมาได้กี่ซีซีในการกำหนดของตำแหน่งในการวางว่าจะวางกี่ตัวดี มันจะกัดเราก่อนเนาะกัดเสร็จแล้วมันจะปล่อยสารที่ทำให้เกิดความชาทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บต่อมาปุ๊บมันก็ปล่อยสารที่ไม่ให้เลือดแข็งตัวเพื่อได้สะดวกต่อการดูดกินเลือดของเรานะครับแต่สารตัวนี้ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะครับกลับเป็นประโยชน์เสียอีกนะครับมันจะสามารถละลายกลุ่มลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดของเราได้เช่นกลุ่มไขมันนะครับหรือลิ่มเลือดอุดตันในอวัยวะต่างๆ จากสังเกตในการรักษาเนี่ยถ้าเกิดเราตกใจปุ๊บเราดึงมันออกก่อนเนี่ยแผลจะหายช้ากว่าแล้วก็ผลการรักษาจะไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราโดนปลิงดูดเนี่ยครับเราอย่าตกใจมากนะครับเราจะค่อยๆเอามันออกเนาะ ลักษณะฟันของมันจะเป็นลักษณะเหมือนเหล็กขูดชาร์ปก็คือรูปตัววายเนี่ยถ้าเกิดเราก็ชากออกเนี่ยหนังจะเปิด พอเปิดปุ๊บเนี่ยเลือดจะออกเยอะมากกว่าปกติมันก็เลยจะเป็นเหตุให้คนบางคนที่กระชากออกแล้วมันก็จะติดเชื้อได้ง่าย อย่างกรณีเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตการใช้ปลิงในการรักษาเนี่ยจะใช้ให้ปลิงดูดเลือดแล้วก็จะต้องห้ามเลือดด้วยโดยยาโดยธรรมชาติแล้วถ้าเกิดปลิงมันดูดปุ๊บถ้าเกิดไม่มีการห้ามเลือดเนี่ยเลือดที่ปลิงดูดหรือ น้ำลายปลิงที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยจะถูกไหลออกแรงดันเลือดขับออกทิ้งไปไม่ได้ประโยชน์นะครับหมอโบราณเขาจึงกำหนดมียาในการปิดปากแผลไว้เพื่อให้ น้ำลายปลิงหมุนเวียนอยู่ในกระแสเลือดเพื่อละลายลิ่มเลือดที่อุดตันนั้นๆนะครับ
เพื่อนๆของฉันที่คุณหมอเอามาวางเพื่อรักษาโรคเคยต้องตายหลังจากปฏิบัติภารกิจบ้างไหมอะ
มีครับก็คือกรณีอย่างเช่นกลุ่มพวกคนที่กลืนแร่ กลืนแร่ก็เหมือนกับฝังแร่ที่ต่อมไทรอยด์อะไรเงี้ยนะครับหลังจากมันดูดเลือดเขาอะแล้วต่อมไทรอยด์ที่ว่าเขาบวมหรือคอหอยพอกที่มันบวมขึ้นเยอะนี่ยุบลง รอบแรกในการรักษาเนี่ยครั้งนั้นเนี่ยมันดูดเลือดเต็มที่เลยแล้วมันก็ตาย แต่ว่าไทรอยด์หรือว่าคอหอยพอกที่บวมเนี่ยยุบลงเรื่อยๆ แล้วก็ภาวะการมีบุตรยากหรือซีสต์ในรังไข่หรือว่าซีสต์ที่เขาเป็นอะไรเงี้ยก็ยุบลงเรื่อยๆด้วยเช่นกันครับ แล้วว่าโรคบางโรคกลุ่มกรณีที่ว่าคนไปฉีดวัคซีนเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆนะฉีดมาใหม่ๆแล้วมาปล่อยปิงเนี่ยมันตายด้วยมันอาจจะได้รับผลข้างเคียงเกี่ยวกับวัคซีนนั้นๆทำให้มันเสียชีวิตนะครับ ผมมุมมองว่ามันก็ต้องมีผู้ผู้เสียสละเนาะ คำพูดของหมอโบราณจะพูดเปรียบเทียบปิงอ่ะเป็นหมอคนหนึ่งเลยเรียกโดยเรียกปิงว่าหมอน้อยครับ ก็คือว่าการรักษาเหมือนการแพทย์เนี่ยเหมือนหมอเนี่ยจะต้องเสียสละตัวเองแม้ในขณะที่ว่าเกิดมีโรคระบาดหรือโรคภัยไข้เจ็บที่น่าหวาดกลัวหรือว่าทำแผลที่น่ารังเกียจอะไรอย่างเงี้ยนอกจากมันดูดเลือดเสียไปแล้วมันยังปล่อยสารที่ระงับยับยั้งการติดเชื้อได้ดีด้วยครับเพราะฉะนั้นปิงในความเห็นของผมว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่คน เห็นรูปลักษณ์ภายนอกและน่ารังเกียจแต่จริงๆแล้วมันให้ประโยชน์มากกว่า แม้คนบางคนน่ะจะรู้สึกว่ารู้สึกไม่ดีในบาดแผลที่มันให้ไว้และก็ประสบการณ์ไม่ดี นะครับ ปิงเนี่ยเป็นหน่วยพยาบาลเล็กๆตามธรรมชาติที่รักษาสมดุลของสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับ เลือดนะจะไหลเวียนได้ดีขึ้นกระจายตัวได้ดีขึ้นเนี่ยนะกดปุ๊บน่าจะมีเห็นนะครับ มันจะมีแดงนะแล้วก็กระจายตัวออกแดงแล้วกระจายตัวออกอย่างดีนะเห็นไหมครับปกติตามหลักมันจะซีดๆเฉยๆเนาะ
เลือดจะมาเลี้ยงที่ผิว
เลือดจะมาเลี้ยงที่ผิวหนังเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อต่างๆได้ดีขึ้น
ผิวหนัง
ตอนต้นรายการมนุษย์ได้ตอบคำถามไปแล้วล่ะว่าทำไมปลิงถึงถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกนี้งั้นก่อนจะจบฉันก็คงต้องปิดท้ายด้วยคำถามที่ทุกคนรอคอยกันแล้วล่ะ
ถ้าเขาเป็นมนุษย์เหรอครับอย่างแรกเลยถ้าผมทำได้นะ หนึ่งไปเป็น ไปอยู่สภากาชาดแล้วกันคอยดูดเลือดให้นะ แล้วก็เก็บเก็บเลือดเข้าบัตรแบงค์ส่วนอีกอันก็น่าจะเป็นไปขายน้ำลายตัวเองเข้ากับองค์การเภสัชเนาะเอาไปผลิตยา
เป็นอาชีพเป็นหมอฉุกเฉินก็ได้ อย่างสมมุติว่ากรณีที่เส้นเลือดแตกใช่ไหมครับเขาก็ต้องแก้ไขโดยฉับพลันเนาะโดยการฉีดยาละลายริ่มเลือดยาขยายหลอดเลือดเห็นไหมครับหรือถ้าเกิดมองว่าเป็นคนเก็บขยะก็ได้นะก็คือกำจัดของที่มันติดเชื้ออยู่ ใช่ไหมครับเช่นว่ามีแผลเป็นฝีเป็นหนองเนี่ยเชื้อโรคกำลังลุกลามเต็มที่เลยก็คือโดยการหนึ่งตอนแรกเลยก็คือดูดมันออกนำขยะติดเชื้อเนี่ยไปทิ้งก่อนทั้งขณะเดียวกันก็โรยยาฆ่าเชื้อไปด้วยอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรคนที่ใช้อ่ะมักจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิด นานๆเพราะรู้สึกกลัวอย่างเช่นหมอฉุกเฉินนี่ใครอยากไป ถูกไหมครับไปหาแค่ช่วงระยะสั้นๆแล้วก็กลับไปอยู่หมออายุรกรรม นอนแอดมิดอยู่นานแต่ว่าคนที่กู้ชีพทำให้มันฟื้นตัวได้เร็วเนี่ยหรือว่าสามารถพอที่จะรักษาได้ง่ายๆกลับเป็นหมอฉุกเฉินหรือขณะเดียวกันถ้าเกิดมีภาวะการขยะติดเชื้อในบ้านเยอะคนที่ทำมาเช่นอ่า เทศบาลนะคนเก็บขยะติดเชื้อเอาไปทิ้ง นะก่อนในอันดับแรกเพื่อกันการลุกลามของเชื้อโรค
ดูมาจนถึงตอนจบ เธอก็คงจะเปลี่ยนความคิดที่ว่า ปลิงเป็นแค่ปรสิตดูดเลือดแล้วใช่ปะ เพราะอย่างน้อยการกินของฉันก็จะสร้างประโยชน์ให้กับพวกมนุษย์ แบบที่ฉันเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยล่ะ มนุษย์เนี่ยฉลาดสุดๆไปเลย ที่แม้แต่ปรสิตน่ากลัว พวกเธอก็ยังหาคุณค่าและประโยชน์ในการมีอยู่ของพวกเราได้ ขอจุ๊บหน่อยได้ไหม อืมขอบคุณนะคะอืม
เรากำลังจะเดินทางไปกับศิลปะด้านในผ่านวิชา Inner Art Journey ศิลปะด้านในจากความงามสู่ใจเด็ก โดยผมครูมอส อนุพันธ์ พฤกษ์พันธ์ขจี
เดินทางค้นหาตัวตนและความงดงามภายใน ด้วยพลังของศิลปะด้านใน ผ่านสี เสียง และเรื่องเล่า ติดตามได้ใน ฮูก Learning รู้ เรียน เปลี่ยน ทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกา ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก
Kids Club มาสนุกกับทายซิอะไรเอ่ยและ Kids Club ชวนเล่น
พร้อม Exclusive Content ชวนเด็กๆ ไขความลับกับปิงปองกลางอากาศ
พูดคุยกับเด็กมากความสามารถใน Influencer Gen ซ่า
ใช้วันหยุดให้คุ้มค่าเที่ยวตามพี่เฟย์กันได้
พร้อมรับรู้และเข้าใจกับ Social Anxiety Disorder
ฟังไวโอลินให้ฟินเวอร์จากน้องออร์แกนชยาภา
ติดตามชมได้วันเสาร์อาทิตย์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ทางช่อง ALTV ช่องดิจิตอลหมายเลขสี่มาเจอกันนะครับ
มาเจอกันนะครับ